สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวกล้องฟิล์มจากร้าน film ohm นะครับ กล้องที่จะมารีวิววันนี้จะเป็นรุ่น Nikon นะครับ L35 AD2 นะครับ ตัวนี้ใช้ฟิล์ม 135 ฟิล์มก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ หาซื้อได้ไม่ยาก ส่วนถ่านตัวนี้จะใช้ถ่าน AA นะครับ 2 ก้อน ตัวนี้จะเป็น Compact ใช้งานไม่ยาก เดี๋ยวจะมาดูวิธีการใส่ฟิล์ม แล้วก็การใช้งานของกล้องรุ่นนี้กัน ตัวนี้ก็เปิดหน้าเลนส์นะครับ กดถ่าย ตัวนี้จะเป็น auto flash นะครับ ถ้าแสงไม่พอแฟลชมันก็จะเด้งขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกัน ส่วนการใส่ฟิล์มนะครับ ตรงนี้เป็นที่เปิดฝาหลัง ก็เอาฟิล์มเนี่ยใส่ลงไป ดึงปลายฟิล์มออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็พาดมาฝั่งนี้ครับ ตรงนี้จะมีสลักอยู่นะครับ แล้วก็ปิดฝาหลัง ก็เปิดหน้าเลนส์นะครับ ตรงนี้ฟิล์มก็จะรันมาที่เลข1ให้นะครับ เมื่อเราใส่ไปแล้ว การใช้งานก็ไม่ยาก กดเล็งแล้วก็กดถ่ายนะครับ ถ้าแสงไม่พอ อันเนี้ยคือแสงไม่พอ แฟลชก็จะเด้งขึ้นมาให้ แล้วก็เราก็รอดูไฟตรงนี้นะครับ ไฟแฟลช อันนี้ไฟขึ้นแล้ว เราก็กดถ่ายได้เลย ส่วนถ้าเราไม่อยากใช้แฟลชนะครับ ในที่แสงน้อยตัวเนี้ย สมมติว่าแฟลชมันเด้งขึ้นมาแล้ว แต่เราไม่อยากใช้ เราก็กดแฟลชลงไปนะครับ แล้วเราก็กดถ่ายได้ปกติ ตัวนี้กดชัตเตอร์ลงครึ่งนึงก่อนนะครับ แล้วค่อยกดเต็ม มันจะล็อกโฟกัสให้นะครับ จะมีระยะโฟกัสบอกอยู่ในข้างในนะครับ จะเป็นรูปภาพบอก ส่วนถ้าแสงปกตินะครับ เดี๋ยวจะเอาไฟมาส่องให้ดูนะครับ อันนี้คือรูรับแสงมันตรงนี้นะครับ ถ้าไฟปกติ ตรงนี้สมมติว่ามันมีไฟ เราก็กดถ่ายได้ปกตินะครับ แฟลชมันก็จะไม่เด้ง แต่ถ้าแสงน้อย เหมือนที่บอกตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเอามือปิดตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวแฟลชมันก็จะเด้งออกมาให้นะครับ พอเรากดชัตเตอร์ลงครึ่งนึง แฟลชก็จะเด้งออกมา ส่วนตัวนี้คือตัวตั้งเวลาถ่าย ถ้าเราจะใช้เราก็กด เลื่อนมาด้านนี้ แล้วก็กดชัตเตอร์ลงไปนะครับ ตรงเนี้ย ก็จะมีไฟแดงขึ้น รอจนกว่าตรงเนี้ยไฟมันจะกระพริบหลายครั้งแล้วเดี๋ยวชัตเตอร์มันก็จะสับนะครับ การใช้งานกล้องรุ่นนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยากกดเล็งแล้วกดถ่ายได้เลย ส่วนตรงนี้เป็นตั้งวันที่นะครับ ถ้าเราจะตั้งเราก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้คือโหมดที่เราจะเลือกตั้งได้ว่าเราจะตั้งแบบไหนนะครับ มีหลายแบบให้เราเลือกตั้งนะครับ เราก็กดเอาได้เลยว่าเราจะตั้งแบบไหนดี ก็กดเลื่อนไปนะครับ ตัวนี้ก็เซตพวกวันเดือนปีนะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้เราก็กดตรงเนี้ย ให้เป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ ขีดๆ อันนี้วันที่ก็จะไม่ตั้ง เดี๋ยวจะกดถ่ายให้หมดม้วนนะครับ อ๋อนี่ยังติดตั้งเวลาอยู่ ตั้งเวลาตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้อ่ะ เราต้องดันกลับไปที่เดิมนะครับ ถ้าเราไม่ดันกลับไปมันก็จะติดตั้งเวลา ตัวเลขรันฟิล์มก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ตามฟิล์มที่เราใส่ไป อันเนี้ยถ้าเรากดไม่ลงแล้ว อย่างเนี้ยฟิล์มมันก็ไม่รันแล้ว แสดงว่าฟิล์มหมด ตัวนี้ตะกี้ใส่ฟิล์มที่ถ่ายได้ 12 รูปไป ถ้าฟิล์มหมดแล้ว ตรงเนี้ยเราต้องเวลากอฟิล์มกลับเข้าในม้วนอ่ะ ตัวเนี้ยเราต้องกอฟิล์มกลับเอง โดย ปุ่มอยู่ด้านล่างนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเรากดอันไหนก่อน แล้วกดอันไหนทีหลัง อันนี้ก็กดเลข1ก็คือกดตรงนี้ก่อน อันนี้เลข2นะครับ แล้วกดตรงนี้ตาม แล้วก็เลื่อนตรงนี้มา แล้วกดอันนี้ลงไป ฟิล์มมันก็จะรันกลับนะครับ ข้างบนมันก็จะรันกลับให้ ครับ อันนี้เป็นฟิล์ม test นะครับ เดี๋ยวต้องไป test ตัวอื่นต่อ ตะกี้มันรันกลับให้ออกมาแล้วนะครับ แต่ก็เปิด ถ้าเราเปิดฝาหลัง โดยที่ฟิล์มมันยังรันกลับอยู่ ฟิล์มมันก็จะยังกลับไม่หมดนะครับ กล้องฟิล์มนะครับ ทุกตัวทุกประเภท เราต้องถ่ายให้หมดม้วนก่อน ห้ามเปิดฝาหลังดู เพราะถ้าเราเปิดฝาหลังดูอะ ฟิล์มข้างหลังอะมันจะเสียหมดเลย ตัวนี้เราก็รอให้มันรันถึงตัว S ก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยเปิดฝาหลัง การใช้งานกล้องตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ส่วนเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ f 2.8 ระยะ 35 เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานไม่ยากของ Nikon แล้วก็เลนส์คมนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ แล้วแบตเตอรี่ฐานนี้ก็หาได้ไม่ยากหาซื้อได้ง่าย สำหรับใครที่สนใจกล้องฟิล์มนะครับ ก็ลองหารุ่นนี้มาถ่ายได้นะครับ หรือว่าลองเข้ามาเลือกดูในเพจหรือใน IG ได้นะครับ จะมีกล้องฟิล์มหลายรุ่นให้เลือก สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกล้องฟิล์มก็ลองทักเข้ามาปรึกษาได้นะครับ สำหรับการใช้งานรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้ ถือว่าใช้งานไม่ยาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีกล้องฟิล์มใหม่ๆมา เราก็จะออกมารีวิวให้ดูการใช้งานแต่ละตัวเป็นยังไง แล้วก็การใส่ฟิล์ม การใช้ถ่านแต่ละชนิดเป็นยังไงนะครับ เอาลืมบอกอย่างนึงครับ ตัวนี้ถ่านไอตัวข้างหลังตรงเนี้ย เราต้องใส่เพิ่มลงไปนะครับ ช่องใส่ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะใช้ CR2025 นะครับ เป็นถ่านแบน ถ่านนี้ก็หาซื้อได้ไม่ยากเหมือนกันข้างหลัง ขอบคุณมากครับ